ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำเป็นใจ ถ้าฝนไม่ตกง่ายก็ น้ำแถวนี้ก็เป็นใจนะครับผมพอหาได้แต่ว่าถ้าฝนตกเยอะเดี๋ยวน้ำจืดลงก็หมดสิ้นลาวครับเดี๋ยวผมก็กลับไปข้าวปลากันแล้ว <laughs> นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็มี เรือ FC ในจองกันนะครับ วันนี้ผมก็ <coughs> จ่ายกุ้งเป็นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม50 ตัวเหมือนเดิม เจ้าประจำ นี่ เอาเลยครับผมเอาเลยเอาเลย อังจอ อังจอตัวเล็กมาแล้วครับ อังจอตัวเล็ก ไซส์4 นิ้ว อะไร โอ้ติดติดติด ติดครับผม ติดติด อังโจลาวครับผม นี่ครับผมไซส์ประมาณ4 นิ้วแล้วครับผมแก่ๆฝ่ามือครับ นี่ มีดึงครับมีดึง ดึงที่เดียว ติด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 ครับผม ติดติด อังโจลาวครับผม อังโจลาว นี่ครับไซส์ประมาณ4 นิ้วแล้วครับผม กินแล้วเรากินแล้วเราครับผม โอ้ยเติบเติบเติบหลอกนี่ทำจุ๊บ โอ้เติบเติบครับผมหลอกนี่ โอ้ดูดู ปากเกาปากเกา นี่อ๋อตัว2 โลได้ครับผมตัวนี้ สุดยอด นี่ครับผม นี่ครับ โลครึ่งได้นะครับผมไม่รู้ โลครึ่งหรืออาจจะ2 โลนะครับผมเดี๋ยวผมจังขึ้นภาพไม่รู้นะครับโอ้โห เดี๋ยวผมเทียบเอาลังโฟมไหม นี่ครับ เกเกเท้าฟ้าลังโฟมเลยครับผม ปาน เอาเลยครับผมเติบเปลี่ยวท่านผู้ชม เติบเปลี่ยวนี่ครับนี่ เติบเปลี่ยวครับผม โจใหญ่ครับผมครึ่งโลได้ครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม ดูฝ่ามือก่อนครับผม นี่ประมาณ5 ขีด 6 ขีดได้นะครับ ขวาน เอาเลยลาวครับผมเอาเลยลาว เอาเลยลาวครับผม ไงลาวครับผม ไงลาว ไปจอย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  ดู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  นี่ สวยลาวครับผมใส่ประมาณ <coughs> ใส่ประมาณ5 ขีด 6 ขีดลาวนะครับผมดูว่ามือก่อนครับ นี่ โอ้กินได้ลาวครับผมกินได้ลาว โอ้ไงลาวครับผมไงลาว ไงลาวลงถึงกินเลย โอ้ตัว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  โอ้ของโจไงลาว อันโต ได้ครับผมใส่ประมาณครึ่งโลแล้วครับ นี่ครับผม ดูฝ่ามือก่อนครับ ใส่ประมาณ5 ขีด 6 ขีดแล้วครับผม กินได้แล้วกินได้แล้วกินได้กินได้แล้วครับผม โอ้ ตัวใหญ่ลาวครับผมใหญ่ลาว ใหญ่ลาวครับ โอ้บักเก๋าครับผมไซส์ประมาณครึ่งโลได้นะครับ นี่ครับผมไซส์ประมาณ4 ขีด 5 ขีดได้นะครับ ปลาเก๋า กิน กินกิน ติดติดครับผมติด ติดลาวติดลาวเอาจอลาวครับผม นี่ครับผมอังจอไส้เดิมลาวประมาณ4 นิ้วลาวครับผม กินได้ลาวลงถึงกินเลยครับผมโอ้ ติดติดติดลงถึงกินเลยครับไม่ตันมุนซ้ายตึงเดีย นี่ยังจอลาวครับผม โอ้บันเทิงเลย นี่ครับผมอังจอไซส์ประมาณ4 นิ้ว ผ่าน ดึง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  ติดติดครับผมติด ติด ไม่ง่ายเท่าไหร่เอาได้ครับตัวนี้ <coughs> เอาได้ครับ ไม่ถึงกับเหล็กหมาก นี่ครับผมใส่ประมาณ4 นิ้วนะครับ เนี่ย โอเค อ๋อติดติดติดครับผมติด ติด อังจอลาครับผม ใส่กำลังถอด นี่ครับผมใส่ประมาณ4 นิ้วลาครับผม เอา ติดติดติดครับผม ติดลาวติดลาว อังโจลาวครับผม ใส่เหล็กลงมานิดนะครับใส่ประมาณ3 นิ้วว่าแก่ๆ4 นิ้ว กินได้ลาวครับผมกินได้ลาวติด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 ลาวครับผม ติดลาวติดลาว ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ เหล็กทั้งนิดผมปล่อยนะครับตัวนี้ ผมปล่อยมันเหล็กเกินนะครับอังจอเป็นปลาเนื้อดีนะครับแต่ผมปล่อยมันเหล็กแรง นี่ครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ <laughs> เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับผม <laughs> ทางจองจอ ใส่ประมาณ4 นิ้วนะครับ ดึงอะไรครับผมดึงอะไร ดึงอะไรครับ โอ้ ทางจอครับ นี่ครับผม ใส่ประมาณ4 ขีดได้นะครับ มีกินครับ โอ้ ว้า ผ่าน นี่ครับผม ใส่ประมาณ3 ขีด 4 ขีด ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับผม มาตกคนเดียวถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับอังจอทั้งหมดก็10 วานะครับ ยอดรวมก็อยู่ที่16ตัวนะครับ แล้วก็ฟังดันปลาเก๋าก็ ใส่เป็นโลนะครับไอ้ปลาเก๋าน่าจะเกือบ2 โล วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็พบกันEPหน้าเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ